อันนี้คือสรุป นะคะ สรุปเป็นแบบลัดๆให้ดูนะคะ ไม่ต้องไปจำลูกนะ สมการก็ให้อยู่แล้วเนาะ ทำการบ้านมาก็ต้องทำได้อยู่แล้วหรือเปล่า ทำเสร็จ1 วันลืมเลยเหรอ อะไรจะขนาดนั้น อันนี้คือประโยชน์สูงสุดเลยนะคะ ไวน์กับเบียร์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมินะ เวลาเขาไปดูว่ามันมีผลยังไง คือ พวกสัญลักษณ์พวกนี้มันจะแสดงถึงว่าอุณหภูมิณขณะนั้นเนี่ยนะคะ ของเครื่องดื่มเนี่ย ถึงจุดที่ เหมาะกับการดื่มแล้วหรือยังนะคะ จริงๆ อย่างเช่นไวน์ของหวานเนี่ย เสิร์ฟไวน์เนี่ยนะคะ ถ้าอุณหภูมิไม่เย็นพอไม่อร่อยนะคะ อาจารย์ไม่รู้นะ ก็เขียนมาว่าอย่างนั้นนะคะ นะ และอย่างเช่นเบียร์อะไรอย่างเงี้ยนะ พวกนี้จะเป็นตัวบอกได้วิธีใช้คือเกี่ยวกับอุณหภูมินะคะ ดูไวนะลูก นะคราวนี้เนี่ย อุณหภูมิทำไมถึงมาสำคัญนะกับเทอร์โมไดนามิกก็เพราะว่าการที่อุณหภูมิมันเปลี่ยนไปเนี่ย มันไปมีผลต่อวัตถุสิ่งแวดล้อมแก๊สได้โดยตรงเลยนะคะ ดูนะว่ามันมีผลยังไงนะ เอ้า ดูรูปนี้แล้ว get ไหม เขาเขียนว่าอะไร การขยายตัวเชิงความร้อน และการขยายตัวเชิงเส้น อันนึงเป็นท่อสั้น อีกอันนึงเป็นท่อยาว มันเกิดอะไร โถเอ๋ยอาจารย์รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ พออุณหภูมิเปลี่ยนท่อก็ต้องยืดออกใช่ไหม ง่ายมากใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ง่ายๆเลยก็คือว่าความยาวของท่อที่ยืดออกต้องขึ้นอยู่กับว่าอุณหภูมิเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่ นะ แล้วนอกจากนั้นคือความยาวเดิมของมันมีเท่าไหร่เนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่จะยืดได้มากขึ้น make sense หรือเปล่าเอ่ย ยิ่งท่อมียาวอยู่แล้วเนี่ยอนุภาคที่ช่วยดันออกก็จะเยอะนะคะ ดังนั้นความยาวที่เปลี่ยนไปนะคะ จะแปรผันทั้ง ความยาวเริ่มต้น L0 หรือว่า L0 เนี่ยนะคะ กับอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนะ ส่วนอัลฟาเนี่ยคือสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นนะคะ คิดว่าอัลฟาน่าจะมีหน่วยเป็นอะไรดีคะ เป็นเมตรดีไหม ต่อไปก่อนนะ เป็นเมตรเพราะเป็นแนวใช่ไหม มาดูหน่วย ฝั่งนี้เป็นความยาว ฝั่งนี้ก็มี L0 เป็นความยาวแล้วเห็นไหม แล้วมีเดลต้า T เนี่ยที่เกินออกมา ดังนั้นอัลฟาเนี่ยต้องอยากไปตัดเดลต้า T ทิ้งใช่ไหมคะ 1 ส่วนอุณหภูมิ พูดง่ายๆก็คือ องศาเซลเซียสยกกำลังลบอันนี้คือผลต่างของอุณหภูมิ ถามหน่อยนะ ถามหน่อย ถ้าโจทย์ออกมาเป็นเคลวิ เนี่ย จำเป็นต้องไปเปลี่ยนไหม ไม่จำนะ ไม่จำเป็นนะ เพราะมันขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ทั้งเคลวินทั้งเซลเซียส เอ้า เชิงเส้นง่ายเกินไปอาจารย์ก็เกรงใจนะคะ อาจารย์ก็เลยจับต่อเชิงพื้นที่นะ สองมิติ สองมิติเนี่ย สมมุติว่ามีแผ่นเหล็กอันนึงยาว A กว้าง A ยาว B ถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นเส้นที่ยาว A ใช่ไหมคะ กับเส้นที่ยาว B เนี่ย แล้วมาหาพื้นที่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการขยายตัวเนี่ย มันจะไปทั้งด้านกว้างกับด้านยาว ด้วยสมการเชิงเส้นนะ อันนี้คือสมการในสไลด์ที่แล้วใช่ไหมคะ การหาพื้นที่ก็แค่เอากว้างมาคูณยาว จะไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้แล้วนะ น่ารักมาก กระจิ๊บจิ๊บนะคะ ส่วนที่มันเป็นความยาวต้นเนี่ย A กับ B 0เนี่ยเอามาคูณกันไว้ข้างหน้านะคะ ข้างหลังเนี่ยเหมือนกัน จะว่าไปแล้วมันก็คือ 1 บวกอัลฟาเดลต้า t ยกกำลัง 2 ใช่ไหมคะ ท่องได้ไหม A กำลัง2บวก 2ab บวก b กำลัง2ใช่ไหมเอ่ย จากบรรทัดนี้ไปบรรทัดนี้รู้ไหมทำไมมันถึงหายไปเทอมนี้ อาจารย์ไม่ได้สั่งแล้วก็ไม่ได้พิมพ์ผิดด้วยนะคะ เพราะว่าอัลฟาเนี่ยมันจี๊ดมาก หน่วยของ 10กำลังลบ6เชียวนะ ดังนั้นเนี่ยพออัลฟามาเทียบกับอัลฟายกกำลัง2เนี่ย เทอมหลังจะน้อยมากเลยนะคะ ก็จะโดนตัดทิ้งไป นะ ดังนั้นก็เหลือแค่2เทอม เกิดอะไรขึ้น อาจารย์ก็สามารถตั้งสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงพื้นที่ขึ้นมาใหม่ เป็นแกมมานะคะ และแกมมาเนี่ยจะได้เป็นเท่ากับ2อัลฟา สมการของการขยายตัวเชิงพื้นที่ก็จะออกมาเป็น simple มากเลย ก็คือพื้นที่ใหม่ เท่ากับพื้นที่เก่าคูณด้วยวงเล็บ1บวกแกมมาเดลต้าที หน่วยของแกมมาควรจะเป็นอะไรคะ หน่วยของแกมมาควรจะเป็นอะไรลองคิดดู อันนี้เขาหน่วยเดียวกันแล้วใช่ไหม ดังนั้นหน่วยตรงนี้ต้องโดนกำจัดใช่ไหม แกมมาต้องเป็น เหมือนเดิม องศาเซลเซียสยกกำลังลบ1นะ ตัดหน่วยอุณหภูมิให้ทิ้งไปนะคะ เอาละ 2มิติแล้วอยากไปต่อใช่ไหมคะ ก็เจ๋งแล้ว ไปต่อ3มิติ 3มิติเนี่ย สมการนี้นะคะ อธิบายการขยายตัวเชิง3มิติ สูตรนี้ต่างจากสูตร2อันสไลด์ข้างหน้าไหม ดูต่างเนาะ ใครว่าต่างยกมือขึ้น ใครว่าเหมือนเดิม ไม่ต่างเลยนะคะ เขียนให้งงแค่นั้นเองนะ เดลต้า V เนี่ย ความหมายของมันคืออะไรคะ ก็คือ V ลบ V 0ใช่ไหมเอ่ย ปริมาตรที่เปลี่ยนไปลบด้วยปริมาตรเดิมนะ และเขาเขียนว่าเดลต้า V เนี่ยเท่ากับเบต้า V 0เดลต้า T เบต้าคือสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงปริมาตรนะคะ อาจารย์จับเอาสองสมการนี้มาเข้ากัน และย้าย V 0ไปอีกฝั่งหนึ่งดูนะ ได้ยังไง V จะอยู่โดดเดี่ยวฝั่งนี้คนเดียวนะ ก็จะได้เป็น V 0จากลบย้ายไปอีกฝั่งก็จะเป็นบวกนะคะ เบต้า V 0เดลต้า T อาจารย์จะดึงเอา V 0ออกมาข้างหน้า ก็ได้เป็น 1 บวกเบต้าเดลต้า T เห็นไหมคะ ไม่ใช่สมการแปลกหน้าอีกต่อไปแล้ว นะ และสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงปริมาตรเบต้าเนี่ย ก็ไม่ใช่อะไรอื่นไกล คือ3อัลฟา แล้วก็ไม่ใช่ตัวเลขที่อาจารย์หลักฝันแล้วก็มาเขียนนะ รู้ไหมทำไมมี3ข้างหน้ากำลัง3ถูกต้องด้วย เป๊ะเลย สมกับเป็นเด็กแมท คือหาปริมาตรกว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมคะ แต่ละส่วนเนี่ยเขาก็ขยายด้วย1บวกอัลฟาเดลต้า t ใช่ไหม คูณกัน3รอบก็ยกกำลัง3มันจะมีเทอมที่เป็น3อยู่ข้างหน้าตรงกลาง แต่ที่เหลือมันจะเล็กมากไง ใช้หลักเหมือนพื้นที่เลย ตัดทิ้งหมดเลยนะคะ เหลือแค่2เทอมแรกแค่นั้น เบต้าถึงเป็น3อัลฟานะคะ นี่ตรงนี้นะ คราวนี้เจ๋งแล้วนี่ ถูกไหมคะ ใช่ไหม อาจารย์เอาตัวเลขให้เผื่อใครที่สนใจนะคะ เอามาเป็นของฝากนะ คือสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นอัลฟานะคะ ของโลหะ แล้วก็วัสดุต่างๆนะคะ ทุกอันเนี่ยคูณด้วย10กำลังลบ6นะคะ ข้างบนนะ จี๊ดมากเลย ขอถามเล่นๆ แต่เอาจริงๆ วัสดุใดที่ขยายตัวยากที่สุดคะ คิดว่าใครขยายตัวยากที่สุด ควอตซ์ คนอื่นคิดตรงข้ามไหม ใครคิดว่าอลูมิเนียม เพื่อนส่วนใหญ่ตอบว่าควอตซ์ แล้วก็ถูกด้วยนะคะ เพราะว่าอัลฟาเขาเล็กที่สุดใช่ไหมคะ ใครที่ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นควอตซ์ เดี๋ยวอาจารย์เล่าให้ฟัง การขยายตัวเชิงเส้นเนี่ย อย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ หรือจะเขียนอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ เอา L0 ย้ายมาลบนะคะ ก็จะได้เป็นอัลฟา L0 เดลต้า T ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นค่าคงที่ทั้ง L0 แล้วก็เดลต้า T สิ่งที่จะบอกว่า อันนี้คือระยะยืดใช่ไหมจ๊ะ ยืดมากยืดน้อยก็จะแปรผันตรงกับอัลฟา นะ ดังนั้นเนี่ยค้อนเนี่ยเขามีอัลฟาน้อยที่สุด ดังนั้นเขาก็จะยืดได้ยากที่สุด นี่คือคำตอบที่เพื่อนให้มาถูกนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของการยืด ของวัสดุอันเนื่องมาจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนะ ใครเคยชอบกินน้ำร้อนๆแล้วเทใส่แก้วแล้วมันเป็นไงคะ เปรี้ย นะคะ อันนี้ภาพนี้อธิบายอะไรคะ ซีเมนต์เวลาโดนแดดแล้วมันเป็นไง มันโก่งตัวใช่ไหมคะ เช่นกันนะ อันนี้ทางรถไฟสมัยก่อน โดนความร้อนนะคะ บิดเบี้ยวเลยนะคะ รถไฟขับผ่านนี่สนุกเลยนะ จังหวัดอะไรคะ บ้านเกิดใคร อันนี้สมัยก่อน มีวิธีแก้ไหม นักวิทยาศาสตร์มีวิธีแก้ไหมคะ หมอปลาทิ้งถังขยะเลยใช่ไหมคะ นี่ทางวิทยาศาสตร์มากเลยนะ คิดว่าไง คิดว่าไง น่าสนใจ คิดว่าไงคะ เดี๋ยวจะมาเฉลยให้ดูทำไงนะ คิดไว้ในใจ มี เรื่องใกล้ตัวที่ชวนให้คิด หลายคนคงพอรู้อยู่แล้ว อย่างเช่นข้อ2เนี่ย ทำไมเวลาเปิดกระปุกแยมไม่ออกเนี่ย พอเอาไป รนน้ำร้อนนะคะ ของเรานี่ต้องต้มน้ำเพื่อจะเอามาเปิดใช่ไหม แต่ที่เมืองนอกนี่เขาจะมีก๊อกที่เลียน้ำร้อนเขาไปลนเลยนะคะ แล้วมันจะเปิดง่าย ทำไมเอ่ย ข้อ2 ทำไมน้ำร้อนเวลาลงฝาขวดแล้วเปิดง่ายขึ้น มันเป็นโลหะไง ใช่ มันร้อน แต่อยากรู้ผลหลังจากร้อน <laughs> หลังจากที่มันร้อนเนี่ยโลหะตรงนี้มันจะขยายตัวนะคะ มันก็จะเปิดง่ายขึ้นนะ เหมือนกับว่ามันคลายจากการยึดติดนะคะ รวมทั้งอากาศที่ล้อมข้างในเนี่ยก็จะดันช่วยดันออกมา ข้อนี้ง่าย อีก2ข้อชวนคิด ข้างบนข้างบน อันนี้เป็นแท่งโลหะเม็ดเล็กๆสีฟ้านี่นะ ถ้าได้รับความร้อนเนี่ย รูตรงกลางเนี่ยจะใหญ่หรือว่าจะเล็กลง มีใครคิดว่าเล็กลงบ้างคะ
ไม่
ใครคิดว่าใหญ่ โอเคค่ะ
เล็กลง
แล้ว จริงๆต้องมีเฉลยอยู่ข้างหลังคอมพิวเตอร์เธอนั่นแหละ อันที่3 <laughs> ทำไม ปลาถึงอยู่ในน้ำเย็นได้ ในต่างประเทศเนี่ย บางครั้งอากาศเย็นจัดต่ำกว่าองศาเซลเซียสถึง 32 องศา คือลบ 32 น้ำข้างบนเนี่ยแข็งเป็นน้ำแข็งแล้วนะ แต่ปลาไม่ตายอยู่ได้ ทำไมเอ่ย มาดูทีละอัน มีการปรับตัวจากเป็นสัตว์เลือดเย็นมากเลยนะ รูใหญ่ขึ้น เพราะอะไรเราต้องมองเป็น2มิตินะคะ เราไม่ได้มองเป็นเชิงเส้นให้มันดันเข้าดันเข้านะ มันขยายตัวเองด้วยนะคะ แล้วมันก็จะไปดันเพื่อนบ้านมันออกไปด้วยนะคะ เป็นกรณีของการพิจารณา2มิติ ถ้าใครไม่เชื่อใครมีไม้บรรทัดเหล็กมั้งคะ เอาไปลนไฟนะคะ มือก็ไม่ต้องใส่ถุงมือนะคะ ถือไว้นะ แล้วจะเห็นว่ารูเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะคะ เอาไปลองดู คราวนี้เรื่องปลาในทะเลสาบ นอกจากปลามันจะปรับตัวเก่งแล้วนะคะ น้ำมีคุณสมบัติพิเศษคือตรงระหว่าง0กับ4องศาเซลเซียสเนี่ย เขาจะมีความหนาแน่นเป็นช่วงพีค เยอะเป็นพิเศษ เอ๊ะ แล้วตรงนั้นสำคัญตรงไหน อากาศเนี่ยมันไม่ได้อยู่ดีเย็นปุ๊บลบ32นะ มันจะค่อยๆลดใช่ไหมคะ ณ จุดที่มันลดอยู่ใกล้ๆกับ4องศาเนี่ย ตรงที่มันมี4องศาความหนาแน่นมันจะเยอะ ถ้าทราบ ของที่มีความหนาแน่นเยอะมันจะจมนะคะ มันจะจมลงไปข้างล่างนะ ตรงนี้จะเป็นช่วงที่น้ำอุณหภูมิ4องศาถือว่าเย็น แต่ก็ยังไม่เย็นถึงขั้นเป็นอันตรายกับปลานะคะ แต่พออากาศข้างบนเนี่ยมันเย็นลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะเราทราบใช่ไหมคะว่าอากาศจะเย็นก่อนพื้นดินใช่ไหม พออากาศเย็นมันมาจากข้างบนนะคะ ข้างบนเนี่ยเย็นจัดไปแล้ว อ้าวขอบคุณนะคะ ไม่มีคะแนนพิเศษให้นะ แต่อย่าลืมส่งด้วยตัวเองด้วย ส่งให้เพื่อนแล้วตัวเองลืมส่งนะ ข้างบนเย็นไปละ เป็นน้ำแข็งไปละ ข้างล่าง4องศาอยู่เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยปลาเนี่ยนะคะ ก็เลยอยู่ได้ ทั้งๆที่ข้างบนเนี่ยแข็งเป็นน้ำแข็งไปแล้วนะคะ ขอบคุณครับ เอาเรื่อยๆเลยค่ะ เรื่อยๆส่งมา จะได้ไม่ต้องเรียนหนังสือแล้วฉันอาจารย์เรียนเนี่ย ที่ต่างประเทศเขามีกีฬาเขาเรียกว่า ice fishing เขาก็ไปทะเลสาบที่มันแข็งโป๊กเนี่ย แล้วก็ขุดรูน้ำแข็งลงไปนะคะ แล้วก็เจาะเบ็ดลงไป ตกขึ้นมาเนี่ยปลายังเป็นอยู่นะ ดิ้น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 นะ ไม่เกิน5นาทีปลาซีแก่ๆอยู่ข้างบนเนี่ย คือข้างล่างเขาอยู่ได้นะคะ อุณหภูมิไม่เป็นไร แต่ข้างบนนี่ไม่ไหวแล้วนะ ตายเลยนะ เอาตัวอย่าง รับฝีมือ พิสูจน์ว่าเราเจ๋ง จริงไหม ไหนดูดิเจ๋งจริงหรือเปล่า รางรถไฟยาว 5 กิโลนะคะ และอุณหภูมิของเขาเนี่ยเปลี่ยนจาก 20 องศาเป็น 50 ถามหน่อยว่าความยาวเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ถ้าให้อัลฟามาให้ ข้อนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะ ตรงไปตรงมาไปมากกว่านี้อีกแล้ว เอาคิดเป็นหนึ่งมิติก่อนลูก โอ้โห โจทย์เขาถามหาความยาวลูก แล้วก็หุบปากทำโจทย์ได้ นะ เพื่อนถามว่าจะให้หนูคิดเชิงปริมาตรพื้นที่หรือว่าความยาว อาจารย์ก็ตอบกลับว่าโจทย์เขาถามหา ยาวอย่าคิดมากนะคะ <laughs> แต่ถามดีนะ ถามดี ถามดี ถามหน้าเราก็ข้ามลงไป นะ ถามหาความยาว ดังนั้นเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้ว เพราะเพิ่งเรียนมาสดๆร้อนๆไง แต่เวลาผ่านไป 2 ชั่วโมงนะ ความจำในด้านการใช้สมการอาจจะเปลี่ยนไปนะคะ L เท่ากับ L 0 1บวก alpha delta T ดังนั้นเนี่ย เมื่อความรู้ยังสดๆร้อนๆอยู่เนี่ย หัวใจก็คือการแทนค่าใช่ไหม โจทย์ข้อนี้ถามว่าความยาวเขาจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ถามหา delta L ไหม แต่ถ้าใครได้ L ออกมาแล้วเอาไปลบ L 0ทีหลังก็ได้ เมื่อเช้าอาจารย์ก็เฉลยอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าลองเอา L 0เนี่ยคูณกระจายเข้าไปนะคะ ก็จะได้ L เท่ากับ L 0บวกด้วย alpha L 0 delta T จะเห็นว่าความยาวที่เปลี่ยนไปเนี่ย ก็คือ alpha L 0 delta T เห็นปะไม่ต้องทำ2ชั้น 3 ชั้นนะคะ ค่อยๆแทนไปได้ออกมาเลย ดังนั้นอย่าแทนผิดละกันนะ L 0เนี่ยนะ ก็จะเป็น 5 กิโลเมตรนะ เดลต้า T เท่าไหร่คะ 20 หรือว่า 50 คะ เนี่ยแค่นี้แหละนะ อย่าแทนให้ผิดนะคะ 30 นะคะ เป็นผลต่างนะ แทนให้ถูกได้ออกมาเท่าไหร่คะ เดลต้า L เท่าไหร่เอ่ยลูก 2 กิโล ได้เท่าไหร่คะ 1.8 หน่วยเป็นเมตรนะคะ บางคนที่เขาคำนวณ L ออกมาก่อน เขาก็จะได้เป็น 5,000 กับ 1.8 นะคะ กิโลเมตร เอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ถูก ไม่ถูกลูก อันนี้เป็นเมตรนะคะ ใช่ใช่ งงไหม แล้วแต่จะใช้วิชาไหนก็ได้นะคะ เพราะมันได้คำตอบเท่ากันนะ ถ้าหลักการถูกก็ได้คำตอบเท่ากันนะคะ ปุ๊บ คราวนี้การขยายตัวของวัตถุอันเนื่องมาจากความร้อนเนี่ย ไปมีผลกระทบโดยตรงเลยกับความดันนะคะ ความดันตอนแรกเนี่ย คือโรเท่ากับ m หาร v ใช่ไหม พอร้อนขึ้นใครขยายตัวคะ ตัวแปรไหน v v ขยายก็คือ v จะเพิ่มขึ้น Six Sense บอกได้เลยไหมว่าโรเพิ่มหรือว่าโรลดคะ ตัวหารเพิ่มหรือว่าลดลงใช่ไหมคะ นี่คือ Six Sense แล้วนี่คือคณิตศาสตร์นะคะ มองออกไหมคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อาจารย์โชว์หน่อย โชว์ ตอนแรกเนี่ยนะคะ อุณหภูมิยังไม่เพิ่ม ใช่ไหมคะ V ยังเป็น V0 อยู่ พออุณหภูมิเพิ่มนะคะ V ก็จะต้องเพิ่มตามด้วยสมการนี้ เห็นเปล่า ดังนั้นอาจารย์อยากรู้ว่า โรใหม่เนี่ยเป็นเท่าไหร่ของโรเก่า อาจารย์ก็เอาสมการที่2หารด้วยสมการที่1 ก็จะได้ว่าโรใหม่หารด้วยโรเก่า เท่ากับนะคะ ตัวที่หารจะวิ่งขึ้นไปนะ ก็จะเป็น v0 หารด้วย v0 คูณกับ 1 บวกเบต้าเดลต้า t v0 ตัดไปเห็นไหม ก็จะได้เป็น 1 ส่วน 1 บวกเบต้าเดลต้า t อาจารย์แค่ย้ายโร0ขึ้นไปคูณนะคะ ตัวหารเนี่ยย้ายขึ้นไปคูณก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ คือมันเห็นชัดๆเลยว่าข้างล่างนี้ต้องมากกว่า1ใช่ไหม ดังนั้นโรใหม่จะต้องน้อยกว่าโรเดิมนะคะ เอามาดูอีกเคสหนึ่งบ้านใครมีนาฬิกาลูกตุ้มมั่ง บ้านอาจารย์ก็ไม่มีนะ เดี๋ยวนี้หายาก นาฬิกาลูกตุ้มเนี่ยมันใช้ลักษณะการแกว่งแขนลูกตุ้มใช่ไหมคะ พออุณหภูมิเพิ่มขึ้นแขนมันจะเป็นไงคะ ยาวขึ้น คาบของการสั่นจะเป็นไงคะ Sixth Sense บอกว่าอะไรคะ เพิ่มขึ้นนะคะ คณิตศาสตร์บอกว่าเห็นด้วยค่ะ คาบการสั่นของนาฬิกาลูกตุ้มในเลคเชอร์ 4 เลคเชอร์ที่ผ่านมานะคะ แปรผันตรงกับความยาว square root ของความยาวนะคะ ดังนั้นถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นแขนของลูกตุ้มจะยาวขึ้น คาบการสั่นจะยาว เวลาที่มันนับเป็นไงคะ เป๊ะไหม จะคลาดเคลื่อน ดังนั้นนะคะ หน้าหนาวนี้ ไปสุมไฟไว้ข้างๆนาฬิกาลูกตุ้มที่บ้านนะคะ เวลามันจะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะ ถ้าหน้าร้อนเนี่ยก็เปิดแอร์ให้มันนะคะ เปลืองตังค์เนาะ จริงๆแล้วเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาคิดไว้อยู่แล้วนะคะ แล้วการขยายตัวเชิงเส้นนี่มันน้อยมาก ดูอย่างโจทย์เมื่อกี้ 5,000 กิโลเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่เอง 1.8 เมตรเองเนาะ ดังนั้น เอฟเฟกต์ของ error ตรงนั้นจะน้อยมาก ถือว่าไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็มีจริงๆ อันสุดท้าย ความเค้นอันเนื่องมาจากความร้อน ความร้อนเปลี่ยน ความเค้นเปลี่ยนยังไงรู้เปล่า จำความเค้นได้ไหมคะ อ๋อ เจ๋งมาก ออกเสียงถูกด้วยนะคะ stress ขึ้นมาเลยนะ พูดอย่างนั้นจริงหรือเปล่าคะ ซวยนะคะ ตอบถูกโดนเยาะเย้ยอีกนะ ความเค้นนะคะ เท่ากับเดลต้า L หาร L 0เป็นไงคะ พออุณหภูมิเพิ่มขึ้นตัวแปรไหนเปลี่ยนคะ Stress ก็จะเปลี่ยนตามใช่ไหมคะ ดีมากออกเสียงดี จึงไปเมืองนอกไม่กระแดกพูดไม่รู้เรื่องนะ สเต็กนี่นะ <laughs> ไม่ได้ไปไหนนะลูกนะ จริงหมั่นไส้ตัวเองอยู่เหมือนกันนะ นี่คือผลกระทบโดยตรง เห็นได้ชัดกับเรื่องที่เราเรียนมาด้วยนะคะ นี่คือการบ้านที่แสนน่ารักนะ ข้อเดียว จิ๊บจิ๊บนะคะ ก็เตือนนิดนึง จะได้เห็นภาพให้ดูออก นี่คือแทงน้ำมันนะคะ สวยงามมาก สีน้ำเงินตรงนี้คือเหล็กที่ ใส่น้ำมันอยู่ น้ำมันคือสีเทานะคะ ปริ่มเลยนะคะ เราดูสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงปริมาตร อันนี้ของน้ำมัน 950 บลาบลานะ ของเหล็กเนี่ย 36 ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยน ใครจะขยายมากกว่ากัน แล้วตอนนี้มันปริ่มอยู่แล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ นะ ใครบ้างเป็นเจ้าของบริษัทน้ำมันนะ บอกป๋านะคะ อย่าเติมจนเต็มนะคะ ด้วยหลักการดังต่อไปนี้ก็เอาไปเล่าให้พ่อฟังนะคะทำมาส่งด้วยนะ ไม่ใช่ว่าโม้อย่างเดียว นี่คือคำตอบ นักวิทยาศาสตร์คนก็ตอบถูกแล้ว ในกรณีที่คอนกรีต มันมีการโก่งตัว รางรถไฟมีการคดเคี้ยวแล้วมันจะขยายตัว เขาก็แก้ปัญหามาแล้วนะคะ ใช้ความร้อนนี่แหละ คือช็อคให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เหมือนการสปานะ อันนี้ธรรมชาติหรือว่าทำเอง ธรรมชาติอะไรจะเลิศขนาดนี้นะ นะ ตั้งใจทำนะคะ อาจจะเป็นท่อพวกปิโตรเลียมอะไรที่มันอันตรายนะ ต้องระมัดระวัง อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เขาเอาโลหะ2ชนิดนะ เหล็กกับทองเหลือง เหล็กนี่เป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีนะคะ ดูอัลฟา อัลฟาใครเยอะกว่ากันคะ ทองเหลืองนะ ดังนั้นถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนใครขยายก่อน ทองเหลืองนะคะ ดังนั้นอาจารย์เอามาขดไว้อย่างนี้ นี่ไม่ใช่ยากันยุงนะคะ นะ สีเขียวนี่คือทองเหลืองนะคะ ใครเห็นปุ๊บแล้วนึกถึงยากันยุงนี่ตบหัวตัวเองทันทีนะ อ้าว ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนเนี่ย ใครขยายก่อนนะ เมื่อกี้บอกทองเหลืองใช่ไหมคะ ดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับขวดยากันยุงคะ มันก็จะยืดตัวใช่ไหมคะ ไปทำให้ตัวนำไฟฟ้าหรือเหล็กเนี่ยไปติดกับเซ็นเซอร์นะคะทำให้เกิด การเปิดหรือปิดวงจรอะไรขึ้นมา อะไรเอ่ยในชีวิตของเราที่พออุณหภูมิเปลี่ยนแล้วเครื่องมือมันสามารถปิดและเปิดได้คะ แน่เลิศนะเธอแอร์ของเธอเนี่ย มีจริงมีจริงถูกต้องอะไรอีก เครื่องรีด เตารีด
ขนมปังปิ้ง
มองข้างบนนี่จนมากไม่มีเครื่องใช้ไฟ้าเลยมีแต่ทำหน้าเนี่ยนะ
ขนมปังปิ้งเหรอ
ไอ้สามตัวนี้พูดตลอดเลยนะ
เครื่องปิ้งขนมปัง
อ๋ออาจารย์ไม่ได้ยินเองใช่ไหมโอเคโอเคจ้าจ้าทุกอย่างถูกหมดนะคะนี่คือต้องได้ใช้นี่เด็กป.ตรีกินมาม่ากันน่ะ
เครื่องปิ้งขนมปัง
อยู่หอไม่กินไปกินอาหารญี่ปุ่นที่เซ็นทรัล นะอาจารย์ที่ดำรงชีวิตมาด้วยนี่เลยนะแล้วเขาก็มีหลักการนี้ นะคะ
ว้าว
หมดแล้วหมดแล้ว รู้จักไหม เจอกันวัน
สุก
ศุกร์